เบ่งเบ่งเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตรสชาติชีวิตที่ต่างกัน นมตรามะลิ ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานยอดขายอันดับหนึ่ง
ขอมีคำจำกัดความว่าบรรยากาศในกองเถื่อน ทุกคนเล่นแบบถอดกางเกงกันอะไรอย่างเงี้ยถอดเสื้อถอดกางเกง
ตามภาษาผู้ชายอะไรเงี้ยก็แกล้งกันปกติ
โอ้โห วุ่นวายมากครับเอาจริงๆเพราะว่านักแสดงเยอะเยอะแบบเยอะมาก
เหมือนจับปูใส่กระด้งครับ คือน้องแต่ละคนจะมี character ต่างกันไปบางคนก็เงียบบางคนก็แสบ
ทุกครั้งที่เห็นเด็กๆกลุ่มนี้อยู่ด้วยกันน่ะจะมีหัวหน้าแก๊งอยู่หนึ่งคนก็คือพี่ปั้นจัน
โหแล้วพี่ปั้นจันเนี่ยตัวแบบตัวฮาเลยมันแบบหัวหน้าแก๊งเด็ก
สำหรับในเรื่องผมก็รับบทเป็น วินนะครับหรือว่าโค้ชวินนะครับก็คือ character รวมๆแล้วของโค้ชวินก็คือเป็นเป็นนักกีฬาใจร้อนวู่วามโค้ชเด็กๆแบบไหนต้องเรียกว่าเป็นสายโหดเลยละกันเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ เคยเป็นนักกีฬามาก่อนฉะนั้นระเบียบวินัยเขาจะสูงมาก
เราก็เลยชวนเขาไปที่โรงเรียนบดินทร์แล้วเราก็ให้พี่ปั้นจันเป็นโค้ชแล้วพบว่าพี่ปั้นจันอินมาก
ลงแน่โอ้โห
ตะโกนดุด่าว่ากล่าวเด็กจนเรารู้สึกว่าโอ้คนนี้ใช่แล้วยังไงคนนี้ก็ใช่แน่นอนไม่มีใครเล่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เด็กพวกนี้มันก็ไม่เกรงกลัวผมเท่าไหร่นะมันก็กลัวผมซะส่วนใหญ่
คุณไม่ควรแม้แต่คลาดสายตากับลูกบอลทั้งนั้น
จะหมดกินเลย
คือพอเป็นโค้ชวินคือแบบเนี้ย แต่พอเป็นปั้น <laughs> อยู่เงี้ยคือมันคนละคนอ่ะ
เด็กๆมันซน ผมบอกหลายทีแล้วว่าอย่าเล่นอย่าเล่น เล่นอยู่นั่นเล่นอยู่นั่น
วีรกรรมเหรอวีรกรรมวีรกรรมวีรกรรม
อีกอย่างนึงที่เขาชอบทำคือเขาชอบจิ้นคนนู้นคนนี้ เป็นหัวโจกในการแบบสร้างประเด็นทุกอย่างในในกองถ่ายอะไรเงี้ย
ไอเนี่ยมันต้องแบบเฮ้ยกูขอคู่กันขอคู่กัน
เล่นไปตามน้ำ
แหมเขินจริงเหรอ
พี่สายป่านเนี่ยก็เป็นสายแบบสายเถื่อนอยู่เหมือนกันนะอยู่ดีๆเหมือนแบบพูดแบบน้อยแต่แบบโอ้โหพูดมาแต่ละทีนี่คือแบบช็อกอะ
ไหลปลอม เออ อ่ะ
ตอนที่น้องๆไม่ซนคือตอนที่น้องๆหลับแค่นั้นเองค่ะพอมันลืมตาปุ๊บก็ซนเลย สายป่านนะคะในเรื่องสไปซ์ค่ะป่านรับบทเป็นครูเบสค่ะครูสอนฟิสิกส์ที่เป็นผู้จัดการทีมวอลเลย์บอลชายล้วนซึ่งในเรื่องก็ต้องต่อกรกับโค้ชวิน ต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยทะโมนมากจะยากนิดนึงสำหรับป่านเพราะว่าจริงๆแล้วป่านเป็นคนเรียบร้อย <laughs> ทุกคนดูเหมือนไม่เชื่อ
ในเรื่องก็รับบทเป็นเจิ้นค่ะ รับบทเป็นผู้ช่วยโค้ช ตัวละครเจิ้นนะคะก็จะเป็นผู้หญิงห้าวๆแมนๆลุยๆหน่อย แล้วก็แอลผู้ชายแบบเปิดเผย
ปืนสู้เขานะที่รัก
กุ๊กไก่เป็นสายช้า บางทีก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง เวลาเล่นด้วยแล้วสนุกพอเขาเล่นแล้วเขาไม่รู้ทุกคนก็จะชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ อยากจะเล่าวันนี้คืออยู่กับผู้ชายเยอะๆใช่ไหม โอ้โห คือช็อตที่ถอดรองเท้าออกคือแบบ แล้วพี่คิดภาพรองเท้าสิบกว่าคู่ที่อับไปด้วยกลิ่นเหงื่อ คือสงสารพี่คอตูมากนั่งแบบ
จริงๆอ่ะผมว่าทีมพวกผมอ่ะอยู่ด้วยกันตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งทีมใช่ไหมทีมเทพปัญญาแล้วก็พี่กุ๊กไก่พี่สายป่านพี่ปั้นจันอะไรเงี้ยการเล่นเป็นทีมก็ส่งไปให้เรื่องของการแสดงเยอะมากเหมือนกัน
โดยปกติเราจะถ่ายซีนกีฬาเป็นช็อตๆแยกอะครับ ครับโอเคครับ แต่ว่ามันมีวันหนึ่งที่เป็นซีนแข่งขัน เราก็เลยนึกสนุกอยากทดลองอะไรบางอย่าง
พี่เสือเขาเลยแบบว่าอามาลองเล่นจริงไปเลย
นับแต้มกันจริงๆมีผลแพ้ชนะจริงๆ
คือเวลาที่พี่เสือบีบเราเนี่ยเขาก็จะบีบว่าพวกมึงอ่ะเป็นนักกีฬาแล้วพวกมึงคือเทพปัญญา มึงลงไปมึงเชื่อมึงไปแข่ง
เขาก็ปล่อยให้เล่นไปสิบลูกเป็นสิบลูกที่แบบมันมากทุกคนแบบอินมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องๆก็จะแข่งไปกล้องทั้งสามตัวก็จะคอยจับ moment ต่างๆพอมันเป็น long take ไปอ่ะมันพบว่าทุกอย่างมันเกินกว่าบทไปมากเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมากมายภายในสิบห้านาทีนั้นโดยที่กล้องไม่ cut แล้วทุกอย่างมันเป๊ะ
พอเราเริ่มทำแต้มไม่ได้อะน้ำตาคอแบบมือเกร็ง
ขึ้นอ่ะ
แล้วโดยปกติเราแบบแบงค์เป็นคนหัวร้อนแล้วด้วย
ใช่โหแบงค์นี่หัวร้อนหนักเลยพวกผมก็ต้องแบบคอยแบบพอมึงมานี่
โหพี่อันนี้ผมแบบขึ้นจริงๆขึ้นมากเลยแบบ
เอาจริงอะตัวผมก็ร้อนนะแต่ผมพยายามเพื่อที่จะเก็บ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 เพื่อไม่ให้แบบกลัวว่าเดี๋ยวไปขึ้นปุ๊บเดี๋ยวขึ้นด้วยพังกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงเวลาที่เราเล่นด้วยกันแล้วเป็นทีมเวิร์กที่แบบช่วยรับส่งกันแบบเข้าขามันเป็นอะไรที่โคตรเท่เลยนะ
ส่วนตัวแล้วผมว่าเสน่ห์ของวอลเลย์บอลคือมันคือการส่งความรู้สึกผ่านลูกความรู้สึกที่ส่งผ่านลูกมาคือเราอยากจะเล่นต่อ
แต่ว่าวินาทีนั้นคือเครียดแล้วก็กดดันแล้วก็รู้สึกว่าในใจกูคือแบบอยากให้น้องน้องเราต้องชนะน้องเราต้องได้
เชียร์จนแบบอยู่ดีเสียงก็หายไปกลางทางเลย
เด็กพวกนี้มันแบบมัน fighter มาก
มันคือความรู้สึกแบบ ทีมกูอะ
เราเราเห็นแววตาของน้องๆว่ามันกลายเป็นแววตาของนักกีฬานี่เป็นสิ่งที่เรากำกับไม่ได้จริงๆอ่ะมันเกิดมาจากความที่น้องๆมันมีสปิริตของความเป็นนักกีฬา มหัศจรรย์มากแล้วเรานั่งดูอยู่หน้ามอนิเตอร์เราก็ร้องไห้
โหหันไปแต่ละคนนี้แบบ
ก็
น้ำตา
น้ำตาน้ำตามากันเลย
ดีมากเป็น moment ที่ดีมากนี่พูดแล้วก็เสียงสั่นโถเอ้ย
โหซีนนี้สุดเมื่อไหร่ที่ซีนนี้ได้ on air มันจะเป็นความภูมิใจของเราว่าแบบวันนั้นเรานั่งอยู่หลังมอนิเตอร์ได้ดูน้องๆเล่นจริงๆ
พี่ตากล้องเขาก็เดินมาบอกว่าโหเมื่อกี้มัน magic มากว่ะไม่มีทางทำได้อีกแล้วอ่ะไม่มีทาง block shot แล้วได้อย่างนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าผมไม่เอา take นี้ผมก็คงจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต หลังจากทำ Project S ตอนสไปเสร็จ ถ้าพูดแบบตรงๆเลยอ่ะพี่เราจะรู้สึกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเรา ปิดกล้องครับปิดกล้องขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมาก
ก็อยากฝากซีรีส์เรื่องสไปซ์นะครับใน Project S นะครับผม
ใครที่ไม่เคยรู้จักกีฬาวอลเลย์บอลก็อยากให้ติดตาม
ไม่อยากให้พลาดเลยสัก week หนึ่งไม่อยากให้พลาดเลยสักแมตช์หนึ่ง
มันเป็นเหมือนแบบปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งเลยนักแสดงจะมาเป็นนักกีฬาจริงๆ
ถ้าเกิดสมมุติว่าคนดูได้ดูน่าจะอยากออกไปลองเล่นกีฬาประเภทนั้นดูสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยว่ามันเป็นยังไงบ้างหวังว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่สร้างแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้คนได้เหมือนกับที่ฮอร์โมนเคยทำได้
อยากให้คนดูให้โอกาสน้องๆผู้กำกับรุ่นใหม่เหล่านี้ถ้ามีอะไรที่มันยังไม่ลงตัวหรือมันยังขาดขาดเกินเกินในงานแรกของเขาเชื่อว่าพวกเขารอฟัง feedback จากคนดูแล้วก็รอปรับปรุงพัฒนาตัวเองในงานต่อๆไปอยู่ครับก็ฝาก Project S ด้วยครับ
Spike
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 Spike ได้ปะ
แพ้ขาดเลยว่ะ
คือมึงก็รู้ป่ะ ว่าเซนต์เซบาสเตียนอ่ะเขาปั้นเด็กเพื่อให้เป็นนักกีฬาวอลเลย์อาชีพโดยเฉพาะ
กูจะย้ายไปเซนต์เซบาสเตียน
เราสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอวะว่าพวกเราจะพาทีมไปคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยกัน
ครูไม่รู้สึกอะไรเรื่องไอ้สิงห์เลยเหรอครับ
รู้สึก แล้วครูทำอะไรได้
เจอกูรอบชิงแล้วกัน
พวกเราคือทีมของโรงเรียนเทพปัญญาวิทยาลัย และเป้าหมายของเราทุกคนก็คือการไปคว้าแชมป์ถ้วย ยู สิบแปด ครับ ปีนี้เราจะมีนักกีฬาโควต้านะ
แทนครับ ตอนแรกตั้งใจจะไปเข้าที่เซนต์เซบาสเตียน แต่เขาไม่รับ
แกโอเคเปล่า
โอเค
ทำไมไม่ตกวะพี่ ถ้ามึงจะเซตให้กูอ่ะ มึงต้องเซตให้สูงกว่านี้
วอลเลย์บอลเนี่ยมันไม่ได้ใช้แต่กำลัง แต่มันใช้ความเข้าใจของคนในทีมด้วย
พี่มีปัญหาอะไรกับผมปะ
กูไม่รู้ว่ามึงเก่งจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้
กูไม่แปลกใจเลยนะทำไมเซนต์เซบาสเตียนถึงไม่เอา กระจอก ผมจะทำให้ทีมเราชนะให้ได้